เอาไอ้ตัวใหญ่ลงไว้ล่างไหม
ใส่ข้างล่าง
เลยต้องเอามือใส่ก่อน
การจับแค่ออก
จะจับแค่ออกใช่ไหมใส่คนใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าจะเอาไอ้แค่ออกเอาจับไอ้แค่ใส่หมูนี้ไว้ก่อน ไม่ได้ใส่นี่
ใส่นี่ก่อน
แล้วเราก็จับที่ใส่ไปข้างล่างแล้วก็เอาบอกลงไปบนนี่ แล้วเราก็มาเดินหา
เออ
หมูป่าหมูป่าจับหมูป่าพี่น้อง วิธีเซียนเบียร์จับหมูป่า หลายตัวนะ
ตอนนี้อยู่แค่สี่ตัว
เออมีแค่สี่ตัวนั่นแหละ เอาก่อนได้พวก เราก็เอาไอ้ใหญ่ใส่
เอาไปดูเลยก็ได้ครับ
เอาประกบขึ้นก่อนครับ แค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
จับกลางตู้หนาแล้ว ฮะ จับ
โอ้ก็คิดดูมันของผมที่ขนาดเนี้ยนะไล่ แปดตัวแล้วมันเป็นลมตายคนคนเดียวเลย โอ้ เอานี่ลง
เอาทางลง จะตูนใส่กันใช่ไหม
อยู่แล้ว มีแต่ตัว ไปหน่อยนึงอีกหน่อยนึง มามาอย่ามาพอพอ หันดับลง เออเอาเปิด เอาเปิดเอาไปไปไป ไป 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 เอาเดินมาเปิดเปิดเปิดเออ เปิดได้เปิดเลย มามาที่นี่เอาเปิด เปิดจากอะไร ไป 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 เอาลูก มา หมุนถนนแก่เรียบร้อยก่อนเออแล้วก็ยกไปอะไร เออถ้ามันอยู่ที่นี่เราก็ไง แล้วก็ เอาไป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 เลยนะไปเลยไปไป ไปไป ไป ไปไหน เรียบร้อย ยาก ถ้ามันอยู่ที่นี่แล้วง่าย
เอา
ผมรู้สึกก่อน
ใช่
ไอ้ดาไม่ออก แต่เลี้ยงง่ายไอ้ที่ข้าวที่ขายเลยฮะ ลูกก็เยอะได้ที่บ้านเนี่ย เลี้ยงง่ายง่ายกว่าไอ้พวกไอ้หมูป่าอยู่ มาเอาไป เสร็จหรือยังเสร็จสูงหรือยัง เสร็จสูงหรือยัง
เรือ
เสร็จไหม โอเคติดไปเลย ใส่ข้างล่าง แง้มจะแง้มจะปล่อยมันไป
กัน
เอ๊ะ
ผมเนี่ยกระเด็น ตัวน้ำใส่ไม่ก็
ไม่ได้เอาน้ำมาใส่เลยอ่ะ
มันก็ไอ้ตัวนั้นแหละไอ้นั่นนอกตายตัวแรกนะ
กาว่า
น้ำเลย
ช่างก่อนค่อยน้ำใส่ก่อน
อืม
เออแต่แล้วก็ตัวมันเท่าตัวไอ้ตัวนู้นเล็กกว่าเยอะเนาะ ไอ้ตัวนู้นเล็กกว่าเยอะได้14 ไอ้นี่ใหญ่เลยใหญ่กว่าตัวนู้นเลยดูน้ำหนักมันต่างกันเด็ ระหว่างป่ากับพวก
แล้วตัวไหนครับ
ไปไม่เป็นไรแล้ว งานรถกูจะเหม็น นักแก้วมันเลย มาทางนี้ที่นี่ นี่ทั้งที่หนู
ไหม
เออ14.5ตอนนี้เป็นเทเลย เทเลยไหมครับ เออ14.5เลย มันเท่าไอ้สองตัวเมื่อกี้นี่แหละใช่ไหมครับ นี่ตัวนี้
ถ้าเป็นพวกกระเด็น
เอา14.5จับขาไปเลยหนูไม่ต้องไหนถึงหรอก ถึงอยู่แล้วตัวนี้เออ
เดี๋ยวนะ อ่ะ
ระวังมันกัดมือ
อ่ะ
มันใกล้เคียงมันใกล้เคียง มันกึ่งไงก็แล้วมันกึ่ง มันกึ่งมันต่างกัน อ่ะ เจ็ดเลยลูก
อะไร
เออ บอกแล้วมันกำกึ่งไงมันกำกึ่งนี่ไอ้นี่ก็9 ถึง 10ไอ้ตัวนี้ตัวนี้
นี่เอาขึ้นหมดไหมครับ
ใส่ล่างเลยนะใส่ล่างใส่ล่าง ไม่มั่นใจมันอยู่กำกึ่ง ตัวนี้ตั้งเลยตัวนี้90 90นี่แหละอยู่ประมาณนั้นเลย เออ มันอยู่เนี่ยตัวนี้มันอยู่ประมาณ10 90นี่แหละ อยู่นั่นแหละเดียวกันแหละมันใส่เดียวกันเลยสี่สามตัวสี่ตัว
มาดู
เออช่างดูว่ามันใกล้เคียงไง
นี่ตัวเนี่ย
มันคือ
โอ้ตัวนี้
เด็กอ่ะเด็กลงไปเลย
พวกไม่ได้ โอเค
เออ
นี่ขึ้นบนใช่ไหม
ลงล่างเลยดูมันใส่เต็มหรือยัง
เอาความแตกเหรอ
ใส่ลงใหญ่
โอเค นี่เดี๋ยวแต่เช้า
ลดก่อนไหม ไปเลยเท่าไหร่
นี่อยู่มันไม่อยู่ไซส์เดียวกัน1 2 3 4 5เอาไงเอา7 ถึง 10ไม่ต้องใส่ถึงนี่คือ7 ถึง 10มันไม่ใหญ่ อยู่ใส่8 ตัว ตัวตัวเล็ก ตัวเนี่ย ดูประมาณเขาอยู่ประมาณ5 โล ประมาณ5 โล มันเริ่มอ้วนแล้วตัวนี้ มันอาจจะถึงอยู่นะต้องมอง ได้ช่างดูดิ มันอะไรจะอยู่
แค่เอาหลังครับ
ได้7พอดีไหม 7 5เอาได้ ให้มันได้7 3 ถึง7 5ใหญ่แต่ เรากินตัวหน่อย นี่ก็ใส่ได้20 30 ตัว
ได้ยี่ครับ
คงได้
40ไหมน่ะ
เคยใส่กรง2 ชั้นเนี่ย100 กว่าตัว120ใส่เลยแต่มันไม่มีไอ้แคะนะไอ้แคะมันอันตรายไอ้แคะอย่างเดียวนะ มันวันจะสตายอย่างนี้ งูไม่ได้เลย
100 กิโล
เออ
มาอย่างไงแต่มันไม่
เมื่อวานได้ซื้อไก่มาตัวหนึ่ง
นี่เฮียไปไหนต่อนี่ครับ
นะ
เฮียไปทางไหนต่อ
ไป เขาสารพีมอยู่แต่เขาสารพีหรือเขาอะไรวะเขาที่อะไรพีเอสใหม่ ก็วนอยู่พอสั่งลืมเป็นกระโทรศัพท์อ่ะลืมเป็นกะยังไงมัน
ผมว่ามันไม่แน่นอนนะ GPS อ่ะผมว่ายังไงตัวเองจอดถามเขาดีกว่า
ก็เลยจอดถาม ได้จอดถามเขาแล้ว
วันนั้นหมู่สุรินทร์มาน่ะแกว่าอะไรปุ้ยว่าชัยภูมิอะไรมันมีแต่ทุ่งนาอะไรแล้วแกมาจับ
โอ้ย
GPS มานะครับ
กับซอยน้อยๆมันก็พาไปหาเอ้ยทางใหญ่กูวิ่งได้100 120 แป๊บเดียว
เดี๋ยวนะเออว่ะ ทีนี้ต
พากูไปตามหมู่บ้านนะมอกใส่มอกก็วิ่งได้อยู่
อนกราฟเนี่ยผมกราฟไม่ถูกครับผมต้องมาส่งกันน่ะ
30 กิโล 20กิโลเนี่ยเลย20กิโลต่อชั่วโมงเลยวิ่งโอ้ตาย โอ้แต่กระเทือนกูวิ่งเป็นถนนใหญ่กันเร็วๆอะ
กราฟมาส่งครั้งแรกน่ะผมต้องมาส่งตรงเนี้ยสุดทางเลยครับบอกว่าตรงไปอย่างเดียวมันจะเข้าโคราชว่ะ
เออ
สี่แยกไหนแค่ตรงอย่างเดียวมันจะเข้าโคราชเข้าจอหอว่ะแค่อย่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ
ไหนตรงนี้อาซีแยกโคกไหน
เนี่ยครับที่ออกไปมันจะเป็นขนส่งครับ
เออโคกไอ้น้องโบโคก
ครับ
วิ่งตรงไปเลย มันก็จะผ่าน
แบบที่ง่ายๆแบบ